มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้บ้านพักคนงานย่านรังสิตเผา สี่สิบ ห้อง เจ้าหน้าที่เร่งหาเด็ก สี่ คนอาจติดภายใน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ จังหวัดปทุมธานี ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้บ้านพักคนงาน บริเวณทางเข้าโลตัสสาขารังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ภายหลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลนครรังสิต รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือทันที ในที่เกิดเหตุพบเป็นแคมป์พักคนงานสองชั้นลักษณะหันหลังชนกันจำนวน สี่สิบ ห้อง ถูกไฟไหม้อย่างหนัก ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลนครรังสิตประสาน ขอกำลังสนับสนุนไปยังพื้นที่ใกล้เคียง เข้าช่วยเหลือกว่า สิบ คัน เนื่องจากอาคารที่มีไฟไหม้ มีลักษณะที่ปลูกติดกันยาว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้น พบว่าในพื้นที่ที่มีไฟไหม้คนงานออกไปทำงานกันหมดนะคะ แต่ในที่พักไม่แน่ใจว่ามีเด็กสี่คนได้อาศัยอยู่หรือไม่ ไม่แน่ใจว่าสามารถหนีออกมาทันหรือเปล่า หรือว่าผู้ปกครองได้พาออกไปทำงานด้วยหรือไม่ ต้องเร่งดำเนินการรื้อดูโครงสร้าง ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และประสานทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติม ไฟไหม้บ้านพักคนงานย่านรังสิต เผาว่อ สี่สิบ ห้อง เจ้าหน้าที่เร่งหาเด็กสี่คนอาจติดภายใน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ